เขาเรียกอะไรโพสต์ข้อความแล้วแล้วมันก่อนทักทายกันได้นะครับผมนะคุณรุ่งอรุณนะนะครับคุณรุ่งอรุณเป็นอีกท่านหนึ่งนะที่ยอดวิวดีมากๆนะดีมากๆนะยอดวิวไม่ว่าจะเป็นคลิปเราก็ไม่ได้ <laughs> ไม่น่าได้ไปแล้วพี่แสงมณีสวัสดีนะคะไม่ได้เจอกันนานนะทักทายกับพี่สำรวยด้วยนะครับผมนะทักทายกันนะช่วงนี้ระบบบางทีก็ไปด้วยนะครับผมนะ ก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับผม ไม่น่าจะนานนะเพราะว่าดูวัวไปด้วยเผื่อวัวผมเขาไปไกลแล้วครับคุณกมลวรคนสวยด้วยครับผมคุณกมลวรบอกสวัสดีคุณทองลาด้วยนะครับผมนะแล้วก็คุณกมลวรนะก็สวัสดีมีความสุขค่ะพี่มะลิยางที่สานะคุณยายสุธาทักทายกับคุณกมลวรต้องไป ดูวัวต้องต้อนวัวต้องต้อนวัวนะ นะครับเพราะว่าอยากให้เขา มาดื่มน้ำใกล้ๆสวนเนาะช่วงที่เขารอนคอมเมนต์ผมเขาให้เขาให้ผมอ่านคอมเมนต์เดิมตลอดเลยนะครับผมนะพี่น้ำทักทายกับน้องน้อยอุไรวันชรุรำด้วยนะพี่อุดมนานินเมื่อวานได้ทำอะไรเนาะเมนูอะไรตอนแรกบอกจะอะไรนะราดพริกราดพริกเนาะดูที่ต้มยำหรือเปล่าดูที่ตอนเย็นยังไม่เห็นตอนเย็นเลย <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีพี่แสงเดือนด้วยพี่แสงเดือนทองใสนะสวัสดีเอ่อสองอ๋ออะไรนะอ๋อดวงใจที่สามในยามเช้าจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณพี่แสงเดือนทองใสด้วย แล้วก็เมื่อก่อนแกปลูกองุ่นด้วยนะแกเอามาองุ่นมาให้ชิม หวานมากหมูองุ่นแกหวานมากผมบอกปลูกเยอะได้ไงหวานขนาดนี้คุณทั้งยี่สิบสองดวงใจด้วยครับผมนะใกล้แล้วขออนุญาตเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากๆพี่อุดมนะขอบคุณเช่นกันพี่ปานียังอุ้ยสวัสดีจ้านะคุณโฮมสวัสดีซับซับด้วยนะผมอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะอีกท่านหนึ่งนะผมนะขอบคุณมากๆพี่จริงใจนะไปไหนแล้วล่ะคอมเมนต์ผมไปไหนแล้วไฟล์เหมือนเดิมนะไม่เป็นไรเห็นคอมเมนต์ก็คือเยี่ยมแล้วนะเห็นคอมเมนต์ได้ทักทายพูดคุยกับเพื่อนนะครับผมนะคุณยายมีเลขอะไรในตัวอืมไม่ได้มองนะคุณยายไม่ได้ดีอากาศเหงามีสวนเยอะมากนะทำไร่นะเรียกว่าทำไร่นะพี่ประสงค์นะนะครับผมคุณกมลวรสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สำรวยด้วยพี่สำรวยบอกว่าส่งดวงใจน้อยๆและกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่สำรวยนะมารีนะ ที่เอาข้าวฟางแล้วจ้าค้านแล่นน้ำกันอ๋ออ๋อข้าวคุณคุณทองลาเนาะก็เลี้ยงวัวด้วยคุณทองลาแต่ยังของคุณทองลายังดีเนาะมีมีหญ้าตัดให้วัวกินตอนเย็นนะของผมไม่มีเลยนะเขามีอยู่ตรงใต้ฟางใต้ไม่มีป่าอ้อยนะให้เขาไปได้นะ อ๋อเห็นดวงตาแล้วเห็นดวงตาดวงตาขึ้นมาแล้วนะเน็ตผมก็ช่วงนี้เน็ตผมช้ามากเลยนะช่วงนี้ก็นะพอไปเสิร์ฟเนาะ <laughs> นะผมนะไม่แน่ใจ ตำส้มเยอะขนาดนั้นเลยนะคุณยายเป็นงานบุญอะไรหรือเปล่าเนาะครับผมโรงทานหรือเปล่าเนาะ ขอบคุณนะครับมีลมถ้าอยู่ในร่มก็จะมีลมเย็นมากอาจจะเป็นลมลมลมน่าจะเข้าในในถ่ายทอดสดด้วยนะพี่แสงเดือนก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่มะลิด้วยนะครับผมนะแซวแซวอืมแซวแซวนะอืมถ้า renovate renovate อืม renovate ต้องอืมขายทำไมอ๋ออาจจะเก่าแล้วซื้อใหม่ซื้อใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะมืออีกมือนึงจับโทรศัพท์นะคุณยายว่าทักทายกับพี่สำรวยด้วยนะคุณยายสุธาโบสีนะคุณยายเปิดบ้านหรือเปล่าเนาะวันนี้แต่คุณยายบอกว่าช่วงนี้ยังไม่สะดวกเนาะพี่เซอร์เนาะน้องน้อยบอกว่าสวัสดีพี่นันที่นี้ด้วยสาวใต้บอกว่าสวัสดีรอบเพื่อนๆรอบห้องนะครับผมนะฝนตกอีกไหมครับวันนี้เกาะสมุยฝนตกไหมบ้างนะครับผมคุณนักทักทายกับพี่ปานียางอุ้ยนะพี่น้ำสวัสดีพี่นันที่นี่ดูวัวเลยนะวัวก็เดินอย่างที่บอกไปแล้ววัวผมเดินไกลๆแล้วคุณทองลาก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สุดารัตน์ด้วยพี่มารีบอกว่าสวัสดีกับคุณทองลาด้วยนะครับผมที่ไหนฝนเจ็บกว่าเดิม นะครับผมเอ่อคุณแม่เกดแก้วก็สวัสดีพี่ปานียางอุ้ยด้วยนะครับผมนะสวัสดีกับคุณสุวิมลด้วยแล้วก็สวัสดีกับพี่จริงใจด้วยสวัสดีกับพี่สุชาติด้วยนะครับผมสวัสดีทักทายนะครับนะครับ คุณยายก็ทักทายกับพี่ประสงค์ด้วยพี่วันก็สวัสดีพี่สำรวยด้วยพี่พิบูลเพชรพูนสวัสดีครับสวัสดีพี่พิบูลเพชรเปิดบ้านยืนยันหน่อยมาเปิดบ้านนะเพราะว่าไม่ได้เปิดบ้านหลายวันแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะเลี้ยงวัวด้วยนะครับผมนะขออนุญาตด้วยนั่งเฝ้าวัวดีทางสาคำเหมือนการคุ้งทักทายจ้าพี่วันก็สวัสดีพี่ปราณีด้วยพี่ปราณีสวัสดีค่ะขอบคุณนะขอบคุณเนียสุดาบุศรีด้วยนะครับผมพี่ประสงค์ทักทายค่ะทักทายพี่พิบูลเพชรบูรณ์นะครับผมนะ ผมก็นั่งขำอยู่นะผมก็นั่งขำว่าทำไมอืมทำไมเขามีงานขึ้นใหม่ๆคุณยายมาถ่ายคลิปที่ทุ่งนานะ <laughs> ยายมีความพยายามในการส่งงานมากนะคุณยายนะอ๋อช่วงนี้ยังยุ่งๆนะคุณยายเลยนะเมื่อวานนะวันนี้ปล่อยเก้าเกือบเก้าโมงแล้วเขาน่าจะดื่มน้ำ น่าจะประมาณเที่ยงก็จะเข้าไปดื่มน้ำหรือเปล่านะแต่ คนแต่ว่าริวยังดูได้อยู่นะ นะครับเรียวยังดูได้อยู่นะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะเพราะยังไง เหรียญเราก็น่ารักเนาะลำลูกกา <laughs> ยิ่งพูดก็จะไปใหญ่นะเห็นเห็นแต่น้องรู้หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะพี่อุดมก็ทักทายครับทักทายคุณลำดวนนะคุณนัทนรินทิพย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณนัทนรินทิพย์นะว่าจะทักหลังปั๊บขอบคุณพี่วันสวิตวันนะครับผมนะว่าจะเปิดสิบห้านาทีแล้วผมนะได้กี่นาทีแล้วไม่แน่ใจเดี๋ยวก็อ่านคอมเมนต์เสร็จขออนุญาตลงเลยนะเพราะว่าน่าจะต้องไปดูวัวแล้วนะผมนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับด้วยขอบคุณมากๆนะคะพี่นารีนะ พี่นารีเหรอผมไม่เห็นพี่นารีเลยนะพี่ปราณีนะครับผมคุณอุดมสุส สารสุขใช่ไหมครับผมนะสวัสดีครับคุณรัชวงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่อุดมด้วยครับผมเรียกพี่แล้วนะผมพี่นันนี่ก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่เกดมากับมา มารอบสองแล้วน้องจะลงไลฟ์ยังไม่ลงเลย <laughs> ยังไม่ลงเลยพี่นงยาวไปดูน้องแมวมานะกลับมาอีกทีผมยังไม่ลงไลฟ์นะขอบคุณพี่นงยาวด้วยนะครับผมพี่เออน้องน้อยว่าทักผมนะสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์ด้วยนะคุณลำดวนทักทายกับเพื่อนๆในห้องไลฟ์ด้วยนะครับผมนะพี่อุดมก็สวัสดีครับสวัสดีกับพี่มาดามอุ่นด้วยนะคุณมาดามอุ่นคุณมากๆนี่ส่ง mini heart ก่อนนะเพราะอีกมือจับโทรศัพท์อยู่นะคุณกมลวรสวัสดีค่ะสวัสดีพี่แสงมณีด้วยคุณยายสุธาทักทายกับพี่สุดารัตน์ด้วยคุณทองนาก็สวัสดีกับคุณกะมาพร้อมหัวใจค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ปราณีมากๆนะอารมณ์ดีมากโอ้โหพี่พี่ปราณียางอุ้ยก็เดี๋ยวนี้ก็นะใช้ได้นะไปแล้วนะตอนนี้นะพี่มะลิก็สวัสดีคุณยายสุธาด้วยพี่วันบอกว่าตะมุตะมิน้องน่าจะโรงเรียน นะเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพี่วันได้โบนัสนะกอดค่ะนะ พี่อุดมก็สวัสดีคุณนัทนรินทิพย์ด้วยนะคุณนัทก็สวัสดีพี่น้ำด้วยครับผมพี่ดารินนะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สุชาติด้วยพี่น้ำร้อนไหมคะกลาง วันนี้ก็มีร่มอยู่วันนี้มีร่มอยู่วัวผมก็เดินดุมดุมดุมไปนะ นะเดินดุมดุมเดินสวัสดีครับเสื้อผ้าให้ใส่เอง <laughs> เพราะลูกชายไม่ต้องหวีผมแล้วไม่ต้องหวีผมมันลูบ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 พอนะพอนะประมาณนี้นะ <laughs> ผมก็หวานหวานนะสวัสดีค่ะ <laughs> ผมชอบผมชอบพี่นงยาวเราหางแก้วว่าช่วงนี้กลางวันร้อนมากค่ะใช่ครับกลางวันร้อนมากกลางคืนผมก็ร้อนดีทุกคนรอบห้องด้วยนะจ๊ะนะครับผมนะอ่านซ้ำหรือเปล่าซ้ำหรือเปล่านะครับผมพี่ประสงค์ทักทายคุณกมลวรด้วยนะครับผมนะพี่วันสวิตวันมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะดูวัวเลยนะวัวก็เดินอย่างที่บอกไปแล้ววัวผมเดินไกลๆแล้วคุณทองลาก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สุดารัตน์ด้วยพี่มารีบอกว่าสวัสดีกับคุณทองลาด้วยนะครับผมที่ไหนฝนนะครับนะครับ คุณยายก็ทักทายกับพี่ประสงค์ด้วยพี่วันก็สวัสดีพี่สำรวยด้วยพี่พิบูลเพชรพูลสวัสดีครับสวัสดีพี่พิบูลเพชรคุณบอกว่าเติมใจจ้าขอบคุณมากๆเลยครับผมคุณลำดวนทักทายพี่น้ำด้วยนะคุณนั้นทักทายคุณโฮมนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่านะคุณโฮมก็สวัสดีคุณลำดวนด้วยนะครับผมพี่มาพี่แสงเดือนว่าเปิดตาไว้นะจ้าไปซื้อกับข้าวก่อนจ้าได้ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่แสงเดือนทองใสมากๆเลยนะครับผมนะขึ้นไม่นานนะผมขึ้นไม่นานนะผมเพราะว่าต้องพี่วิษณุออกกดใจให้แล้วนะคะขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่วิษณุ วิษณุตราชูมากๆ morning morning สวัสดีครับสวัสดีพี่จริงใจสวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยนะจ๊ะนะครับผมนะอ่านซ้ำหรือเปล่าซ้ำหรือเปล่านะครับผมพี่ประสงค์ทักทายคุณกมลวรด้วยนะครับผมนะพี่วันสวิตวันมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะวิตวันจันทีนะพี่วันบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นงยาวรอหานแก้วด้วยพี่วันก็สวัสดีกับ คุณกมลวรเนาะน้องกับคุณกมลนะคุณบอกว่าเติมใจจ้าขอบคุณมากๆเลยครับผมคุณลำดวนทักทายพี่น้ำด้วยนะคุณนั้นทักทายคุณโฮมนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่านะคุณโฮมก็สวัสดีคุณลำดวนด้วยนะครับผมพี่หรือบางทีนะพอเขาหันหลังนะผมก็เดินมาจะนั่งพักหันไปดีอ้าวหันหน้ามาอีกแล้วแล้ววัวผมนะ นะผมอีกทีก็อืมจริงๆเลยนะวัวนะจริงๆนะอย่างว่านะก็ก็เป็นว่าเด้งมาหน้าฟีดมาส่งกำลังใจกดใจแล้วนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ กมลวรวงภักดีมากๆขอบคุณนะครับที่ไม่เลื่อนผ่านราชปงนะเป็นการให้กำลังใจกันกับอะไรนะเป็นเพราะอะไรนะคือเราก็ปกติแล้วก็มีนิดหน่อยมีนิดหน่อยไม่ได้มีมีเหรียญเยอะนะแต่ว่า ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หมดเลยนะเลยไม่นานนะวันนี้นะ คอมเมนต์ผมไม่ไหลเลยนะครับ ขออนุญาตด้วยนะถ้าข้ามคอมเมนต์กันนะคอมเมนต์ไม่ไหลเลยสวัสดีนะครับคุณยายบอกว่าขยันมากร้อนไหมร้อนมากครับยายฟังเสียงลมใจด้วยครับผมนะสวัสดีครับราชบงสวัสดีครับนะผมแม่แก่แก้วบอกสวัสดีค่ะสวัสดีกับคุณแม่ปราณีภักดีด้วยแม่ปราณีสวัสดีพี่นัทบ้านไหนคะ ไปบ้านไหนคะทักทายกับพี่สุดารัตน์ใช่ไหมครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะน่าจะใช้ไมค์หรือเปล่านะคุณทองลาก็ทักทายรอบห้องด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะมืออีกมือนึงจับโทรศัพท์นะคุณยายว่าทักทายกับพี่สำรวยด้วยนะคุณยายสุธาโบสีนะคุณยายเปิดบ้านหรือเปล่าเนาะวันนี้แต่คุณยายบอกว่าช่วงนี้ยังไม่สะดวกเนาะนะคุณทองลาสวัสดีพี่สำรวยจ้า bye bye นะคุณคุณทองลาก็ไปดูวัวนะนะครับผมขอบคุณคุณทองลาด้วยนะพี่นงยาวบอกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยสวัสดีครับสวัสดีคุณกมลวรด้วยยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกบ้านทุกกำลังใจนะพี่แสงเดือนบอกว่าพี่แสงวันนี้นะบอกว่าเดี๋ยวพี่แสงไปไล่ไอ้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สองวันสองวันน่าจะสองวันหรือสามวันนะผมผมก็เออเหรียญกลับมาแล้วนะแต่คืออย่างน้อยก็หนึ่งหนึ่งเซน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ วันจันทร์วันจันทร์ที่สามแล้วใช่ไหมขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะ วันด้วยครับคุณกมลวรสวัสดีคุณยายสุธาบัวศรีนะสวัสดีทักทายครับขอตัวขอตัววัวเข้าป่าแล้ว <laughs> พี่ขอตัววัวเข้าป่าอ๋อได้ได้คุณทองลานะขอบคุณคุณทองลาป่าสักชลสิทธิ์นะเคยไปเขื่อนรอบนึงแต่ว่าไม่ได้ขึ้นรถไฟนะขับรถไปเองนะไปดูตทุ่งทานตะวันช่วงนั้นนะก็ไปแวะเที่ยวเขื่อนด้วยนะ นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณรุ่งอรุณเนาะนะผม ขอบคุณมากๆคุณรุ่งอรุณคำเต็มหรือเปล่าถ้าอ่านไม่อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็น่ารักเนาะน่ารักเมื่อกี้ก็ยังเข้าไปแวบๆต่อเติมนะต่อเติม ต่อเติมอยู่นะก็จะมีเสียงเครื่องปั่นไฟด้วยนะอ๋อเป็นเสียงรถไม่ใช่เสียงรถไม่ใช่เสียงเครื่องปั่นไฟเป็นเสียงรถนะสวัสดีทางสาขาเหมือนการฟุ้งทักทายจ้าพี่วันก็สวัสดีพี่ปราณีด้วยพี่ปราณีสวัสดีค่ะขอบคุณนะขอบคุณเรียสุดาบุศรีด้วยนะครับผมพี่ประสงค์ทักทายค่ะทักทายพี่พี่ปูนเพชรพูนนะครับผมนะ ยังมีลูกสาวหวีผมให้ตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะผมแต่ไม่มีโมเมนต์แบบนั้นเพราะได้แต่ลูกชายสองคนนะนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคอมเมนต์เป็นไฟเหมือนเดิมนะไม่เป็นไรเห็นคอมเมนต์ก็คือเยี่ยมแล้วนะเห็นคอมเมนต์ได้ทักทายพูดคุยกับเพื่อนนะครับผมนะคุณยายมีเลขอะไรในตัวอืมไม่ได้มองนะคุณยายไม่ได้มองนะวันนี้นะ คอมเมนต์ผมไม่ไหลเลยนะครับ ขออนุญาตด้วยนะถ้าข้ามคอมเมนต์ใครนะคอมเมนต์ไม่ไหลเลยสวัสดีนะ